สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องอ้าย พาเพลินด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ เหรียญ ตอกของขวัญนะครับ หรือ เหรียญ แถมนะครับผม สำหรับผู้ที่ยกลังนะครับ หรือเรียกกันง่ายๆคือเหรียญสัมมนาคุณนะครับผมสัมมนาคุณสำหรับคนที่ยกลังนะครับผม ผมก็ตามตกลงนะครับผมแต่นี้ผมมาอัปเดตเฉยๆนะยังไม่ทันจับนะครับผมเพราะว่ายังมีอีก1 2 4ท่านนะครับผมยังเหลืออีก4ท่านที่ยังไม่ได้ส่งนะครับเพราะว่า ยัง ไม่ถึง เงินออกของเขานะ <laughs> ก็เข้าใจนะครับผมก็เข้าใจนะ ก็ สรุปแล้วกันนะครับผมก็จะจับรางวัลนะครับผม ชุดแรกนะครับชุดแรก เป็นรายการ กล่องสีเทานะครับผมเป็นชุดธรรมดานะครับคือชุดแรก นะครับผมจะทำการจับชุดแรกก่อนนะครับรางวัลก็ตามตกลงนะครับ50รางวัลนะครับ50รางวัลเลยนะครับผม ชุดแรกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาด การ ติดตามข่าวสารต่างๆนะครับผม มาที่มาร่วมสนุกเนาะ ที่มาร่วมสนุกกันนะครับผม ก็ชุดแรกผมจะชี้แจงก่อนนะครับอันดับแรกผมขอชี้แจงก่อนอันนี้นะครับผมได้มาครบแล้วนะครับอันนี้ผมได้มาครบแล้วนะ ไอ้ที่เยอะๆนี่3รังนะครับผมสัมมนาคุณ3รังนะครับ อันเนี้ย เดี๋ยวผมก็ต้องแยกนะครับ ชุดธรรมดานะครับ จะเป็นเหรียญ ตอกของขวัญนะครับผมตอกของขวัญจำนวน20รางวัล นะครับผม จำนวน20รางวัลนะครับ เป็นเนื้อ ทองแดง ลนดำนะครับ ลงยาจีวรตอก ของขวัญนะครับผมอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูอันนี้ผมแกะให้แล้วนะ นี่นะครับ ไม่ชัดนะครับต้องขออภัยด้วยไม่ชัด ไม่ชัด นี่นะครับ ที่แรกเลยเขาจะให้มาไม่ครบเพราะว่า เขายังลงยาไม่เสร็จนะครับ เขายังลงยาไม่เสร็จ ก็ชุดแรกตอนที่ได้ยกลังมา ที่ยกลังมาก็จะได้อยู่8เหรียญนะครับ แล้ว ในส่วนที่เหลือเขาก็ ปลุกเสกวันนั้นวันที่9ถ้าผมจำไม่ผิดนะปลุกเสกวันที่9พอปลุกเสกเสร็จปั๊บเขาเอาไปลงยาใหม่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผมจะแกะให้ดู นี่นะครับ นี่อันนี้กล่องสีนี้แกะแล้วนะ จะเป็นสีเทาอันนี้กล่องนี้สีเทานะชุดที่แรกได้แรกๆชุด ได้สีเทา แต่ชุดนี้เขาว่าอย่างนี้นะ เขาว่ากล่องทำไมต้องเป็นสีดำ ตอนแรกผมก็สงสัยนะผมก็ไปสืบหาก็คือว่ากล่องสีนี้ผลิตไม่ทันนะครับ กล่องสีนี้ผลิตไม่ทันเขาเลยใช้กล่องสีดำแทน เอาง่ายๆ ใช้กล่องสีดำแทนนะครับ โอเคนะ ก็ผมจะทำการจับชุดแรกก่อนถ้าเกิดว่าจับชุดแรกเสร็จปั๊บเดี๋ยวผมก็ต่อด้วยชุด2เลยก็คือว่าชุดพิเศษ นะครับชุดพิเศษ แล้วก็ต่อชุดพิเศษชุดพิเศษ มีอะไรบ้างนะครับชุดพิเศษก็จะมีนี่นะครับ นี่นะครับเป็นมีดนะครับผมเป็นมีดนะ เป็นมีดหมอนะครับจำนวน2เล่มนะครับผมจำนวน2เล่มนะฟังไม่ผิดนะครับ2เล่มนะครับผมของแท้รับประกันนะครับผมรับประกันด้วยขนาดของแจกรับประกันด้วยไหม <laughs> แล้วก็ เหรียญ ของขวัญ อีกจำนวน20นะครับผมอีกจำนวน20รางวัลก็จะเป็นรางวัลรวมแล้ว ชุดพิเศษนะครับก็จะแจกอยู่22รางวัลนะครับผม ผู้ชนะนะครับผมจะต้องทำอย่างไรผู้ชนะนะครับผมหมุนวงล้อแอปแล้วนะครับผม หมุนวงล้อแล้วตกเลขอะไรนะครับ ตกเลข ของใคร คนนั้นได้ไปนะครับผม แต่นะครับผมผู้โชคดีท่านนั้น ช่วยออก ค่าส่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคนที่สะดวกโอน ก็คือ50 บาทนะครับผมขอค่าส่ง50 บาทแต่ถ้าใครไม่สะดวกโอนค่าส่งผมขอ80 บาทเก็บเงินปลายทาง80 บาทนะครับผมแต่มูลค่าเยอะกว่าค่าส่งแน่นอน นะครับถ้าเหรียญแบบนี้ผมตีราคานะครับ ก็อยู่ที่300 300 350รวมส่งนะครับ สำหรับอันนี้นะ350รวมส่ง แต่ในกองนี้ทั้งหมดนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ ธรรมดา20 40อ่ะ ที่อยู่ตรงหน้านี้40ลองคูณ350ดูเท่ากับเท่าไหร่ถ้าเกิดผมเอามาขายอ่ะ มูลค่าเท่าไหร่มีดเล่มละ 1,500 นะครับแล้วในกล่องนี้อีกนะครับอันนี้คือรางวัลเสริมก็คือว่ารางวัลชุดแรกนะครับ คือรางวัลชุดแรกอันนี้ผมก็ปล่อยอยู่ที่เหรียญละ200บาทไม่รวมค่าส่ง นะครับก็ตีมูลค่าดู อันนี้จะอยู่ที่30รางวัล อันนี้30รางวัล เท่าไหร่ละ เป็นหมื่นแล้วมั้ง ถ้าแจกครั้งเนี้ย นะครับก็น่าจะเป็นหมื่น อันนี้ก็จะมีเนื้อทองแดงเนื้อ อาปาก้าต่อโค้ดพิเศษอะไรมีหมดเลยนะครับแล้วก็เนื้อพายลุงมียันเนื้อเกือบเนื้อบนน่ะพูดง่าย มียันเกือบเนื้อบนน่ะแต่ผมไม่เลือกนะครับผมใครได้ไปก็คนนั้นก็ได้ไปจบนะครับผมใครตกเลขไหนคนนั้นก็ได้ไป ผมบอกแล้วคนที่ลุ้นเยอะ มีสิทธิ์เยอะนะครับผมอาจจะได้ 4-5 รางวัลใครปิด30ลุ้นอาจจะได้30 รางวัลนะครับผมก็ต้องมาดูกันวันที่25เนี่ยสวยไหม พระอาจารย์แก้ววัดตะโกปลุกเสกนะครับผม วาระแรกนะครับ เนี่ยนะครับ สวยครับเอาไปให้ลูกหลานใส่นะครับผม แจกลูกหลานก็ได้นะครับโหนี่ถือว่าสวยมากเลยนะ ผมไม่รู้จะหาของอะไรมาแจกแล้วเนาะเพราะผมก็ลั่นวาจาไปแล้วว่าผมจะแจกไม่ใช่แจกหรอกถ้าผมไม่ขอพูดว่าแจกแล้วกันนะครับผมก็คือบูชาถ้าเกิดใครเป็นผู้ชนะบูชา50บาทแล้วกันขอพูดแบบนี้แล้วกันนะครับบูชา50บาท นะครับพร้อมส่ง ผมจะไม่แจกดีกว่าเพราะเป็นวัตถุมงคลนะครับของมีค่า ผมจะไม่ขอแจกแล้วกัน ก็คือ50บาทก็คือบูชากับผมโอเคนะ ก็ชุดลังแรกนะครับก็จะมี50รางวัลชุดพิเศษก็จะมี22รางวัลรวมกับมีดนะครับ โอเคเนาะ ชัดเจนนะครับจะได้ไม่ต้องนั้นกัน ก็คือกำหนดการที่ผมจับนะครับก็คือกล่องที่ เนี่ย อันนี้ก็ยังเหลือนะ บางท่านก็โอนมาแล้วแต่บางท่านบอกว่ายังไม่สะดวกให้ส่งวันนี้ก็คือจะส่งพรุ่งนี้นะครับ ก็คือว่าจะส่งพรุ่งนี้ ถ้าเกิดส่งยังไงก่อนวันที่25ต้องส่งให้หมดนะครับผมก่อนวันที่25ป่ะวันศุกร์อ่ะ25หรือ วันศุกร์อ่ะจับวันศุกร์อ่ะผมก็ไม่แน่ใจผมก็ลืมวันลืมเดือนไปละ วันหยุดอ่ะวันหยุดอ่ะผมจะจับเลย ก่อนวันศุกร์อ่ะยังไงต้องส่งให้หมดนะครับผมใน4ท่านนะครับผมต้องส่งให้หมดถ้าส่งไม่หมดก็คือจับไม่ได้นะครับผมบอกก่อนผมจับไม่ได้ ก็คือกติกาคือผมตั้งใจแล้วนะครับ โอเคนะ นี่นะครับ ข่าวดีนะครับผมข่าวดีนะครับ ผมเอาอีกแล้วนะครับ รู้สึกแบบ ไม่ค่อยดีอีกแล้ว FC บางท่านเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ฟังนะครับผมรับชุดพิเศษมาอีก2ลังนะครับผมรับชุดพิเศษมาอีก2ลังนะครับเพื่อสแตนบาย สำหรับท่านที่ยังไม่ได้นะครับผม ผมก็ไม่รู้ยังไงตอนแรกว่าผมไม่ จะพอแล้วแต่ผมก็ เห็นอยากได้อ่ะเนาะผมเห็นว่าอยากได้เนาะมาติดต่อผม เพราะว่าวันนี้ผมหาหลายเจ้ามากเลยพอราคามันค่อนข้างขึ้นอ่ะ ผมได้มาก็ขึ้นราคามัน ไม่เอาอ่ะผมก็ต้องหาราคาเดิมอ่ะ ถ้าพระองค์ไหนราคาขึ้นเกินไปผมก็ไม่เอาอันนี้ดีนะผมโชคดีมากเลยผมไปได้ เจ้าเดิมนะครับเขาหาให้ โอ้นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับผม ผมได้มาอีก2ลังนะครับประกาศให้รับทราบเลย ใครที่ จองแล้วจะจองใหม่จองได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำ2ลังผมมาคะกันอีกนะครับให้เป็น100ลุ้นเดี๋ยวก็มาจับแบบนี้อีก ผมรับมา2ลังนะครับ รุ่นมหามงคลบารมี99นะครับต่อโค้ดพิเศษด้านหลังผมรับมาอีก2ลัง ฟังชัดๆนะครับผมรับมาอีก2ลังนะผมจะ เปิดยอด เปิดจอง หรือ พูดง่ายเปิดจำหน่ายนะเปิดให้เช่าอ่ะ ผมจะเปิดให้เช่าหลังจับรางวัลเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเริ่ม เอาใหม่นะครับผมก็จะเริ่ม ปล่อยเช่าเลยนะครับหลังจากจังรางวัลเสร็จนะครับเพื่อ ผมจะได้ไม่ต้องสับสนแล้วงงนะครับ นะ สำหรับวันนี้ผมก็จัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อนะ ผมได้จัดให้ทุกท่านแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เริ่มทยอยถึงกันบ้างแล้วล่ะ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูกล่องดำที่เขาว่าเอาไปลงยาใหม่ ที่เขาว่าเอาไปลงยาใหม่นะครับผม ขอแกะอนุญาตแกะเลยนะครับผม ขออนุญาตแกะเลยนะครับ ขออนุญาตแกะนะครับ ที่เขาไปลงยาใหม่ดูสิเป็นยังไงนะครับ เหนียวจริงๆนะครับผม โอ้โห เหนียวมาก ดูซิมันจะแตกต่างกับอะไรกับกล่องสีเทา ปั๊บ ดำเงี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าชุดข้างหลังอ่ะเขาจะไม่ได้ต่อโค้ดของขวัญเขาจะต่อโค้ด ว่าแจกนะครับผม จะต่อโค้ดว่าแจกอันนี้ต่อโค้ดแจกนะครับผม ต่อโค้ดแจกนะ ดูอย่าง มงคล168ครับ เหรียญแจกตอนนี้โอ้โหราคาสูงกว่ารายการลุ้นธรรมดาอีกนะ เหรียญแจกอ่ะ ต่อคำว่าแจกอ่ะ เป็นไปได้เนาะ ยังมีมงคล168รุ่น2นะครับกำลังออกมานะครับผมจองไว้1ลังออกเดือนเมษายนนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบนะครับผม ตอนนี้มงคล168ลังละแสน ลังหลักแสนแล้วกันนะครับมงคล168นะนี่นะครับ แม่สวยจริงนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไฟหน่อยนะเดี๋ยวต้องขออนุญาตเข้าไฟหน่อยนะครับเพราะว่าสวยจริงๆ เพราะว่าสวยจริงๆนะครับ มาขออนุญาตส่องชัดๆหน่อยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับมาเดี๋ยวแกะอีกนะครับเดี๋ยวขอแกะอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับที่เหลือก็ให้กับผู้โชคดีเอาไปแกะลุ้นเลขเอานะ นี่นะครับปั๊บนี่ครับ สวยงามครับผม เหมือนพ่นทรายมาด้วยนะครับเหรียญ สวยจริง ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้จะต่อของขวัญนะครับผม องค์นี้จะต่อของขวัญแต่ลงยาเหมือนกันนะครับผม กดใจไม่ไหวขออีกสักเหรียญนะ ขออีกสักเหรียญนะครับผม ปั๊บนี่โอ้โห องค์นี้ดำเมี่ยมเลยครับ นี่องค์นี้เหรอเนี่ย ดูดิดำไหมดำกิ๊บเลยนะครับผม องค์เนี้ย โอ้ที่ผมหานี่ผมจะหาแบบนี้นะ ที่ดำๆเนี่ย โอ้ดำกิ๊บเลย เฮ้ยตอกโค้ดของขวัญ นี่นะครับองค์นี้นะที่เขาไปลงยาใหม่ที่เขาบอก ที่เขาไปลงยาใหม่ นี่นะครับ ข้างหนึ่งตอกโค้ดแจกข้างหนึ่งตอกโค้ดของขวัญนะครับผม นี่นะครับ เนี่ยลงยามืดตึ๊บเลยเนี่ย แต่เขาปล่อยในกลุ่ม300นะครับผม ผมก็งง มาเดี๋ยวให้ดูมีดหมอแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูมีดหมอ นี่นะครับมีดหมอ นี่นะครับ มีดหมอ ด้ามมุกนะครับผมด้ามเป็นด้ามมุกนะ ผมไปถามเข้ามาแล้วด้ามเป็นด้ามมุกนะไม่ใช่ด้ามงานะครับผม เป็นด้ามมุกเอาแค่นี้ก่อนและแค่นี้ละกันเนาะขอไม่แกะแล้วกัน โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะผมขอชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับผมว่าเหรียญ แจกนะครับผมสัมมนาคุณได้มาถึงมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการจับรางวัลนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจับรางวัลนะครับผม ว่าแล้วจะไม่แกะขอดูซะหน่อย ปึ๊บนี่นะครับ นี่นะครับผม ดูขาวหน่อย นี่นะครับเป็นรูปเสือนะครับผม เป็นไง อยากถึงวันแย่ๆแล้วใช่ไหม ติดตามเลยนะครับผมว่าใครจะได้รางวัลชิ้นใหญ่นะครับผม ติดตามเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับอันนี้30รางวัลนะครับ30รางวัล สำหรับจับชุดธรรมดานะครับ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวผม ก็ต้องเอามาใส่ลังนี้อีก20รางวัลก็จะเป็น50รางวัลนะครับสำหรับชุดธรรมดา ส่วนชุดพิเศษก็จะมีอันนี้ ชุด เหรียญแจกประมาณ20รางวัลแล้วก็อันนี้2รางวัลรางวัลใหญ่ โอเคนะครับวันนี้ ก็ชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องอ้ายแล้วก็ กดถูกใจด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ